สวัสดีครับท่านนายกท่านรองนายกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณพี่ยาคุณเปียครับ
ครับแหมวันนี้เสียงชัดเจนขึ้นเยอะเลยฮะ
ครับเราปรับเราปรับเครื่องมือไปเรื่อยๆครับ
โอ
อื้ มนะ
ครับแหมก็ต้องนะ
ค่ะ
ปรับกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง
เพราะทั้งสองท่านก็จุดประสงค์อยากจะให้คุณผู้ฟังได้
ครับผมครับ
ใช่
รับสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นนะในเรื่องของกฎหมายนั่นเองค่ะ
ได้ความรู้ให้มากที่สุดนะคุณอาจารย์ ครับต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับท่านนายกครับมีคำถามมาฝากกันอย่างคุณอดุลขอคุณอดุลก่อนดีกว่า
ครับ
คุณอดุลนะฮะขอคำถามคุณอดุลก่อนเลยเขาบอกว่าเห็นตัวเองเนี่ยเป็นผู้ให้เช่าบ้านนะครับแล้วมีชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็ก็มาเช่าบ้านแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
เขาไปขอนะครับเปิดใช้อินเทอร์เน็ตกับผู้ให้บริการนะครับทีนี้ผู้ให้บริการก็ส่งบิลนะฮะมาที่บ้านของทางคุณอดุลซึ่งเป็นผู้ให้เช่านะครับต่อมาเนี่ย ชาวต่างชาติท่านนี้เขายกเลิกสัญญาไปแล้วก็กลับประเทศไปแล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยบิลของค่าใช้อินเทอร์เน็ตก็ยังมีส่งมาที่ บ้านของคุณอดุล ก็หลายเดือนผ่านไปก็เงินก็หลายพันบาทด้วยลักษณะแบบนี้คุณอดุลต้องไปชดใช้ค่าใช้จ่ายหนี้ที่ค้างอยู่ไหมครับ
ครับผมกรณีอย่างนี้นะครับในฐานะผู้ให้เช่านะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะต้องมีการได้รับอนุญาตในการติดตั้งใช่ไหมครับต้องมีการอนุญาตติดตั้งเพราะว่าเป็นสัญญาณที่สื่อมาทาง อากาศ ผู้ให้เช่าหมายถึงว่าเจ้าของบ้านคุณอดุลเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะคืออนุญาต
ครับ ครับ
นะครับในคำขอนะฮะในคำขอที่ใช้อินเทอร์เน็ต ในบ้านที่ให้เช่ากรณีอย่างนี้นะครับจะต้องดูจาก ใครเป็นผู้ขอนะครับแต่โดยหลักนะครับ
ครับ
ส่วนมากอินเทอร์เน็ตมันจะมาทางลักษณะคือสัญญาณโทรศัพท์ นะครับเพื่อเชื่อมเชื่อมในสัญญาณเน็ตเพื่อจะเข้าในใช้ลักษณะคือเป็น
อืม
network ที่ให้ความ สื่อต่อเจ้าคนที่ขอนั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
แต่นี้กรณีอย่างนี้นะครับก็สัญญาเนี่ยเป็นผู้ให้เช่าได้ทำไว้นะครับ บิลต่างๆที่ออกมานะครับก็จะเป็นเรื่องที่คุณอดุลจะต้องรับผิดชอบในเกี่ยวกับตัวค่าใช้จ่ายในเกี่ยวกับ เน็ตนั้นทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า
อืม
การขออินเทอร์เน็ตอย่างที่ผมเรียนนะครับจะต้องมีคำขอถูกไหมครับต้องไปขอว่า
ครับ ใช่ฮะ
มาลงบ้านนี้นะครับแล้วกรณีเนี่ยถ้าสมมติผู้ให้เช่าคือคุณอดุลเนี่ยได้รับทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเงินประกันค่าเช่าไว้ในส่วนที่
อืม ครับ
มามาชดใช้ในเกี่ยวกับค่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่คุณอดุลจะต้องรับผิดชอบในค่าเช่าเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนั้นทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับคือเหมือนกับว่าถ้ารู้ว่ามีหนี้ตั้งแต่เดือนแรกแล้วทางชาวต่างชาติกลับประเทศไปแล้วก็ต้องรีบไปดำเนินการหยุดใช้อะนะครับก็จะได้ไม่บานปลายด้วย
นะครับ โดยหลักแล้วนะครับในกรณีสัญญาเช่านะครับมันจะมีการเงินประกันค่าเช่าอยู่นะครับ
ครับ
ประกันการเช่าทั้งหมดเนี่ยสมมติเรียกไว้สามเดือนก็ดีเดือนนึงก็ดีนะครับ
โอ้จ่ายล่วงหน้าไว้ก่อน
กรณีออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่าอะไรที่ค้างอยู่ในในบรรดาที่ ในการเช่าเนี่ยนะครับ
ฮะ
เงินประกันการเช่าตรงนี้นะครับคุณอดุลสามารถจะมาหัก เกี่ยวกับยอดที่ผู้ให้เช่าผู้เช่าเนี่ยได้ค้างชำระไม่ว่าค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่าน้ำค่าไฟต่างๆทั้งสิ้นนะครับกรณีนี้อยากให้มองตัวเงินประกันการเช่านะครับถ้ามีไว้เนี่ยก็หักได้นะแต่ถ้าไม่มีไว้เนี่ยทางผู้ให้เช่าเนี่ยจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองในฐานะเจ้าของบ้านนะครับ
ครับ อืมครับนะฮะมีสายสดด้วยนะครับคุณแจนฮะ
ค่ะ จากคุณยอดชายค่ะอาจารย์คะบอกว่าอยากจะถามเรื่องของยักยอกทรัพย์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณยอดชายค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวินคุณจันทร์แล้วก็
อาจารย์ทั้งสองท่าน
นายกรองนายกครับผม
ครับเชิญเลยครับคุณยอดชาย
ค่ะ
ครับคือคือหลานนะคือเขาทำงานใช่ไหมฮะพอดีทางทางทางบริษัทเขาให้เอาตังไปเข้าแบงค์นะฮะ
ครับ
สามหมื่น
อืม
แล้วเขาทำตังหาย
อืม
แต่ตอนนี้บริษัทเขาแจ้งความว่า
อืม
ยักยอกทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนเอ่อเขาก็ได้ออกจากงานแต่ตอนนี้เขายื่น
โอ้ฮะ
ว่าให้ชำระภายในสามเดือนใช่ไหมฮะ คือตอนนี้เขาออกจากงานแล้วก็ สองเดือนเขาก็ไม่ยังไม่ได้งานทำ
ครับ
อืม
อ่าเพิ่งได้งานทำคือ เพิ่งชำระไปได้ห้าพันนะฮะ
ก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาในการยักยอกทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ
อื้ม
นะครับทีนี้คำถามก็คือ
ไม่เจตนาแต่ว่าตอนนี้เขาให้เวลาสามเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็
แบ่งจ่ายครับ
ลูกเมียเขาก็มีใช่ไหมฮะเขาก็ตกงานด้วย
อืมต้องดูแลเนอะ
ค่ะ
อะไรคือ มันมันไม่มีจะส่งเขามากนะฮะ
อืม อืม
ครับ ก็คือจะจะหาทางออกยังไงใช่ไหมฮะ
อยากจะถามว่าถ้า ถ้าถ้าเรา อยากจะส่งเขาน้อยลงอย่างนี้เขา
โอ้ได้ไหมนะครับ
อืม
ได้ไหม
ครับ
จะใช้วิธีการในการเจรจายังไงดีใช่ไหมคะ
โอ้ นะฮะ
ครับผมครับครับ
ครับเขาคือ
ค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังท่านนายกกับท่านรองนะครับคุณยอดชาย
คือ
ผม
ครับ
ครับ
ขออนุญาตตอบเลยนะครับนะครับคุณยอดชายครับโดยหลักโดยหลักแล้วนะฮะเรื่องอย่างนี้เนี่ยหลานหลานชายคุณยอดชาย
ครับ ฮัลโหล
คุณยอดชายได้ยินไหมครับได้ยินเสียงท่านนายกไหมครับ
เสียงเบามากเลยครับ
ได้ยินไหมครับ
อ๋อเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทางวิทยุดีกว่าไหมฮะเดี๋ยวขอตัด
อ่า
ครับครับ
สายคุณยอดชายก่อน
คืออย่างนี้ผมเพิ่มเติมอีกหน่อยฮะ
โอเคครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้า ถ้ากรณีถ้าเอ่อเราต้องพูดคุยและเจรจากันหรือว่า เอ่อเขาจะถ้าครบกำหนดที่สามเดือนเราไม่ชำระเขาหมดก็จะเอาตำรวจมาจับเราไหม
โอ
อื้
หรือว่าเราเอ่อเราต้องทำยังไงต่อไป
ม
อืม
มีขั้นตอนยังไง
ค่ะ
ได้ฮะ
ขอรบกวน
โอเคครับอ่าเดี๋ยวรอฟังทาง
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณยอดชาย
วิทยุนะครับ
ครับผมได้ครับ
รอฟังทางวิทยุนะคะ
ครับผมครับ
โอเค
เพื่อสัญญาณที่ชัดเจน
เดี๋ยว ทีมงานวางสายคุณยอดชายก่อนนะครับเชิญท่านนายกครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องการยักยอกทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาเอาฐานความผิดมาก่อนนะครับว่ายักยอกทรัพย์หมายถึงการมอบการครอบครองทรัพย์นั้นแล้วแล้วเอาไปโดยทุจริตนะครับแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยตัวหลานมีหน้าที่ที่จะเอาเงินเข้าธนาคาร
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่จะไปหาหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเหตุผลของ
อืม ครับ
สิ่งที่กำลังบอกว่าเราขาดเจตนานะครับแต่โดยหลักแล้วในกฎหมายถือว่าเมื่อมีการนำเงินไปเข้าแบงก์แล้วไม่เข้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น้การยักยอกทรัพย์จำนวนเงิน
ฮะ โอ
สามหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นคดีอาญาซึ่งตัวหลานชายคุณยอดชายจะต้องรับผิดชอบในคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์จำนวนสามหมื่น
ครับ อืมครับ
บาทนะครับกรณีอย่างนี้แต่ข้อเท็จจริงมีการเจรจามีการผ่อนชำระไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามีการชำระไป ห้าพัน บาทแล้วเนี่ยก็เหลือจะต้องชำระให้เขาอีกจำนวน
ครับ
สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถึงจะครบถ้วนกรณีอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับหมายถึงว่าถ้ากรณีที่ชำระเขาไปเรื่อยๆจนหมดนะครับเขาก็จะยอมความหมายถึงเขาจะถอนฟ้องต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์ได้นะครับแต่ตราบใดถ้ายังไม่ชำระหนี้หมดครบสามหมื่นนะครับตัวตัวทางอ่าคุณอ่า
ค่ะ อืม
หลานของคุณยอดชายครับ
ตัวโจทก์แต่ตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาสามารถจะดำเนินคดียักยอกทรัพย์ต่อคุณยอดหลานคุณยอดชายได้ตลอดเวลาแต่คงจะมี
อืมอ๋อฮะ
อืม
เรื่องอายุความฐานยักยอกทรัพย์ผมเรียนการที่ชอบเพิ่มเติมอายุความครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ เรื่องของอายุความยักยอก มันก็น้อยกว่า นะครับแต่มันก็มันก็ตกประมาณสักห้าปี
ครับ
ทีนี้ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับผมเพิ่มท่านนายกนรินทร์พงศ์ มันเป็นความผิดที่ยอมความได้
อืม
และในวันนี้เนี่ยถ้าได้มีการชำระหนี้ไปบางส่วนแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นก็หมายความว่าทางคู่ความเนี่ยมีทางจะตกลงกัน
อืม
อืม
คำถามเนี่ยเพื่อจะหาคำตอบว่า
ครับ
เราชำระเข้าไปแล้วแล้วก็ให้เวลาเราอีกสามเดือน
อืมครับ
มันยังเหลือมันยังเหลือเม็ดเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่ง
ใช่ฮะ
คำถามมีว่าถ้าเราแสดงให้เจ้าหนี้เป็นที่ปรากฏ ว่าเราเนี่ยยินดีจะชำระ
ครับ
นะครับแต่จะผ่อนชำระละแต่ในวันนี้เราชำระไปแล้วห้าพันเหลือ
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
เท่านี้นะครับแล้วเหลือระยะเวลาเท่านี้
อืม
ถ้าเราแสดงเจตนาเขาให้ชัดไปบันทึกพากันไปเลยที่สถานีตำรวจก็ได้
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับก็ไปตกลงกันเลยว่าวันนี้ฉันอยู่ในสถานะอย่างนี้ขอผ่อนชำระเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า ครับ
ผมเชื่อว่าเขายอมกัน
คืออาจจะขอผ่อนผันในเรื่องของเวลาให้ยืดให้ยาวกว่านี้หน่อยอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าทางตัวเจ้าหนี้เนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้ว
โอ้ครับ ฮะ
นะครับเขา
อืม ครับ
เขาเขาตัวเขาเองเนี่ยนะฮะว่าเขายินดีที่จะเขาจะรับชำระหนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเขารับชำระหนี้อยู่แล้วและยิ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับถ้ายังไม่ได้มีการไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับ
นะฮะเขาไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเสียภายในสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
อืม
นับแต่ที่เขารู้เนี่ยแหละฮะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ไปถ้าไปถ้าไม่ไปร้องทุกข์แจ้งความเสียภายในสามเดือนเนี่ย คดีมันก็ไม่เกิด
อืม
อืม นะครับ
ในทางอาญานะครับในทางอาญามันไม่เกิดแต่ในทางแพ่งเนี่ยมันก็เกิดอยู่
ครับ นะฮะ
ค่ะ
ในทางแพ่งมันเกิดอยู่ในทางแพ่งเนี่ยมันไม่มีเรื่องของโทษจำคุกเข้ามาเกี่ยวพัน
อ่า
อืม
คือโทษทางเสรีภาพมันไม่เกี่ยวพัน
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจตนาที่จะชดใช้หนี้กันก็ไม่ต้องกลัวนะครับไปเจรจากันได้เลย
เพราะฉะนั้นในคดีนี้ ครับ ครับ ครับไปเจรจากัน
นะครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับต้องต้องเรียนทางคุณยอดชายนะครับว่าให้พาหลานเนี่ยไป
ครับ
แล้วคุณยอดชายก็ไปช่วยกันหน่อย คุยกับเขานะครับว่าเราเนี่ยพร้อมจะชำระอย่างไร
อืม
อืมครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทางฝ่ายนู้นเขาสบายใจไปบันทึกกันไว้ที่สถานีตำรวจก็ได้ครับ
ครับ นะฮะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับท่านนายกท่านรองครับเดี๋ยวกลับมามีคุณนฤมลรวมไปถึงคุณวาริณีนะครับสักครู่
ค่ะ
แล้วก็ดูข้อมูลขอความช่วยเหลือกันนิดนึงคุณแจนะคุณศัก